สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Living Life กับผมชาติชายจารุวาที ศิษยาภิบาลคริสตจักรใจผูกพัน วันนี้เราจะศึกษาพระธรรมฟีลิปปีบทที่ หนึ่ง ข้อที่ สิบสอง ถึงข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยกันครับ
ฟีลิปปีบทที่หนึ่งข้อสิบสองถึงยี่สิบเอ็ด
พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าปรารถนาให้ท่านรู้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับข้าพเจ้านั้น ได้กลับเป็นเหตุให้ข่าวประเสริฐแพร่ขยายออกไป ฉะนั้นจึงเป็นที่รู้กันในหมู่ผู้คุมประจำกองบัญชาการทั้งหมด และคนอื่นๆทุกคนว่า การที่ข้าพเจ้าถูกคุมขังนั้น ก็เพื่อพระคริสต์ และพี่น้องส่วนมากก็เกิดความมั่นใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า จากการที่ข้าพเจ้าถูกคุมขัง และพวกเขามีความกล้ามากขึ้น ที่จะกล่าวพระวจนะโดยปราศจากความกลัว จริงอยู่ที่มีบางคนประกาศพระคริสต์ด้วยความอิจฉาและการวิวาท แต่ก็มีบางคนที่ประกาศด้วยเจตนาดี ฝ่ายหนึ่งประกาศด้วยความรัก โดยรู้ว่าข้าพเจ้าได้รับการแต่งตั้งไว้ ให้กล่าวปกป้องข่าวประเสริฐนั้น แต่อีกฝ่ายหนึ่งประกาศพระคริสต์ด้วยการชิงดีกัน ไม่ใช่ด้วยความบริสุทธิ์ใจ จงใจจะเพิ่มความยากลำบากแก่ข้าพเจ้า ในระหว่างถูกคุมขัง แต่จะเป็นอะไรไปล่ะ ไม่ว่าจะประกาศด้วยการเสแสร้ง หรือด้วยความจริงใจ พระคริสต์ก็ถูกประกาศไปในทุกที่ เรื่องนี้แหละ ที่ทำให้ข้าพเจ้ายินดี และข้าพเจ้ายังจะมีความยินดีต่อไปด้วย เพราะข้าพเจ้ารู้ว่า โดยการทูลขอของท่านทั้งหลาย และโดยการช่วยเหลือของพระวิญญาณของพระเยซูคริสต์ สิ่งนี้จะเป็นเหตุให้ข้าพเจ้ารอดพ้น ข้าพเจ้าคาดหมาย และหวังว่าจะไม่ได้รับความละอายใดๆเลย แต่โดยความกล้าหาญอย่างยิ่ง พระคริสต์จะทรงได้รับการยกย่องสรรเสริญในร่างกายของข้าพเจ้าในเวลานี้ ดังเช่นที่เคยได้ตลอดมา ไม่ว่าจะโดยชีวิตหรือความตาย เพราะว่าสำหรับข้าพเจ้า การมีชีวิตอยู่ก็เพื่อพระคริสต์ และการตายก็ได้กำไร
ครับมาเข้าสู่ใน สิ่งที่เราได้ศึกษาวันนี้เนี่ยเราพบว่าเปาโลกำลังพูดถึง เรื่องของการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส สิ่งที่เกิดขึ้นกับเปาโลก็คือเปาโลถูก จับใช่ไหมครับแล้วก็ถูกขังคุกอยู่ตอนนี้อยู่ที่กรุงโรมนะครับเปาโลบอกว่าพี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าปรารถนาให้ท่านรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับข้าพเจ้านั้นเนี่ยได้กลับเป็นเหตุให้ข่าวประเสริฐ แผ่ขยายออกไป แผ่ขยายออกไปที่ไหนครับ ข้อสิบสามฉะนั้นจึงเป็นที่รู้จักกันในเป็นที่รู้กันในหมู่ผู้คุมประจำกองบัญชาการทั้งหมด และคนอื่นๆทุกคนว่าการที่ข้าพเจ้าถูกคุมขังนั้นก็เพื่อพระคริสต์ จะมีใครสามารถจะไปประกาศข่าวประเสริฐในคุกในสมัยนั้นได้สมัยนั้นไม่มีพันธกิจเรือนจำหรืออะไรที่ที่จะขออนุญาตเข้าไปประกาศได้ต่อให้มีเขาคงไม่ให้เข้าไปนะครับไม่มีสวัสดิการเหมือนปัจจุบันนี้ที่ผู้ต้องขังสามารถจะได้รับการพัฒนาชีวิตอะไรมากมายตอนต้องขังก็คือถูกทำโทษแล้วก็จบครับชีวิตนี้ไม่ได้รับการพัฒนาอะไรนะครับ แต่เปาโลสามารถที่จะทำพันธกิจเรือนจำได้ โดยที่ไม่ได้เรียกว่าพันธกิจเรือนจำก็คือตัวเองเข้าไปในเรือนจำเอง เปาโล อาจจะถูกกักขังในแง่ของร่างกายแต่จิตวิญญาณท่านเป็นอิสระเสมอท่านจึงประกาศข่าวประเสริฐไปในทุกที่ทุกแห่งที่ท่านไป วันนี้วันนี้พี่น้องกำลัง ถูกคุกประเภทใดจำขังอยู่ครับ วันนี้มีคุกประเภทใดกำลังพันธนาการพี่น้องอยู่บางทีอาจจะเป็นการถูกใส่ร้ายบางอย่างเหมือนที่เปาโลถูกใส่ร้ายเราก็ต้องมาติดคุกบางทีต้องได้รับผลร้ายบางอย่างต้องไปในบางที่บางแห่งที่ตัวเองไม่อยากไป แต่เปาโลกำลังบอกว่าต่อให้ข้าพเจ้าไปอยู่ที่ไหนก็ตามข่าวประเสริฐยังอยู่กับตัวข้าพเจ้าและจะถูกประกาศออกไปเสมอ ขอพระเจ้าทรงโปรดนำพาให้ข่าวประเสริฐได้ประกาศออกไปผ่านทางชีวิตของพี่น้องไม่ว่าพี่น้องจะอยู่ที่ไหนก็ตามไม่ว่าจะถูกกลั่นแกล้งหรือว่าจะถูกรังแก ขอให้ข่าวประเสริฐยังคงประกาศออกไปและเราจะเห็นว่าอันที่จริงแล้วนั่นเป็นหนทางที่พระเจ้าทรงใช้เราไปสู่สถานการณ์นั้นๆเพื่อที่ข่าวประเสริฐจะเข้าไปสู่ที่ที่เราไปได้ นะครับ ในข้อสิบสี่บอกว่า และพี่น้องส่วนมากก็เกิดความมั่นใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าจากการที่ข้าพเจ้าถูกคุมขังและพวกเขามีความกล้ามากขึ้นที่จะกล่าวพระวจนะโดยปราศจากความกลัว เออเป็นเรื่องที่แปลกไหมทำไมทำไมคนเหล่านี้คริสเตียนที่อยู่นอกคุกเนี่ยถึงได้มีความกล้ามากขึ้นหลังจากที่เปาโลถูกจำคุก เพราะว่าตัวเปาโลเป็นตัวอย่างที่ดีของความกล้าหาญให้แล้วว่าถ้าข้าพเจ้ากล้าพอที่จะประกาศจนกระทั่งถูก เขาเข้าใจผิดแล้วก็ถูกจำคุกเนี่ย คนอื่นๆที่อยู่นอกคุกจึงไม่มีข้อแก้ตัวอะไร เราจึงรู้สึกมีความกล้าได้เช่นเดียวกันถ้าพี่เปาโลทำได้เราก็น่าจะทำได้ด้วยเช่นกันถ้าเขาเป็นตัวอย่างขนาดนี้เราจึงเห็นว่าใช่ไหมครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยแม้ว่าจะเป็นวิกฤตก็ตามสามารถจะถูกเปลี่ยนให้เป็นโอกาสได้โอกาสได้ที่หนึ่งโอกาสในการที่จะ มีปฏิสัมพันธ์กับคนข้างนอกคือประกาศข่าวประเสริฐกับเขาโอกาสด้านที่สองคือการที่เราจะหนุนใจคนที่อยู่ภายในความเชื่อก็คือการหนุนใจให้พี่น้องมีความกล้ามากเท่าเท่ากับที่เรามีความกล้าแม้ว่าเราจะกำลังเผชิญวิกฤตบางอย่างอยู่เราสามารถจะใช้วิกฤตนั้นหนุนใจใครบางคน นี่เปาโลติดคุกอยู่นะครับเขียนจดหมายออกมาจากคุกครับเพื่อจะหนุนใจคนที่ไม่ได้ติดคุกครับ วันนี้วันนี้พี่น้องกำลัง ทนทุกข์ในเรื่องใดอยู่อาจจะเป็นเรื่องของสภาพการเงินไหมที่กำลังฝืดเคืองแล้วก็พี่น้องกำลังรู้สึกจนแต้มแล้วก็เหมือนติดคุกอยู่ในด้านของการเงินขอให้พี่น้องใช้โอกาสนี้ในการ เขียนหรือพูดหรือหนุนใจใครสักคนหนึ่งให้รู้ว่าถ้าข้าพเจ้ายังสามารถสู้ต่อไปได้ในสถานการณ์เช่นนี้ท่านเองคุณเองน้องเองพี่เองน่าจะสู้ต่อไปได้เช่นกัน ในสถานการณ์เช่นนี้เหมือนกับที่ข้าพเจ้าสู้อยู่ ผมรับหนักมากว่าคุณผมยังอยู่ได้ฉะนั้นผมมั่นใจว่าคุณจะอยู่ได้ด้วยเช่นกัน หรืออาจจะเป็นเรื่องสุขภาพที่พี่น้องจะต้องต่อสู้อยู่ มีหลายคนที่กำลังเจ็บป่วยอยู่แต่ว่าหนุนใจนะครับผมเคยไปเยี่ยม ท่านผู้อาวุโสคนหนึ่งนะเป็นอาม่าที่เจ็บป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วผมไปถึงเนี่ยผมยังไม่ทันเอ่ยปากพูดอะไรเลยอาม่าก็ดีใจแล้วที่ได้เจอหน้าผมแล้วก็พูดหนุนใจผมหลายสิ่งหลายอย่างจนผมรู้สึกว่าเอ๊ะตกลงใครมาเยี่ยมใครกันแน่ครับเนี่ยนะ ท่านท่านแม้ว่าร่างกายท่านจะอ่อนแอท่านอาจจะนอนอยู่บนเตียงคนไข้แต่จิตใจของท่านไม่ได้เป็นคนไข้เลยจิตใจของท่านเต็มไปด้วยความรู้สึกอยากจะหนุนจิตชูใจผู้รับใช้พระเจ้าอย่างเราว่าให้สู้นะอย่าท้อถอยนะทำในสิ่งที่ถูกต้องต่อไปนะ ผมกลับรู้สึกว่า เดินออกมาจากโรงพยาบาลแล้วรู้สึกได้รับการหนุนใจมากกว่าที่จะไปหนุนใจท่านแม้ว่าเราเตรียมตัวที่จะไปอ่านพระคำให้พระคำของพระเจ้าให้ท่านฟังเตรียมตัวที่จะอธิษฐานเผื่อท่านไอ้สิ่งนั้นเราทำแน่แต่เราพบว่า ท่านเองเป็นคนที่หนุนใจคนอื่นในขณะที่อยู่ในสภาพของความอ่อนแอ นะครับเหมือนกับเปาโลในเวลานี้ แล้ววันนี้มีอะไรบ้างครับที่เป็นสภาพความอ่อนแอของพี่น้องขอให้เราได้หนุนใจคนอื่นเหมือนที่เปาโลได้ทำในเวลานี้ได้ เรื่องต่อมาเป็นเรื่องของการที่เราทำงานอะไรบางอย่างด้วยความจริงใจแต่ว่ามีบางคน นะ รู้สึกอิจฉาริษยาเราหรือว่ามาชิงดีชิงเด่นทำในสิ่งที่แข่งขันกับเรา เปาโลบอกว่าจริงอยู่ที่มีบางคนประกาศพระคริสต์ด้วยความอิจฉาและการวิวาท แต่ก็มีบางคนที่ประกาศด้วยเจตนาดี ประเด็นมันอยู่นี้ครับก็คือว่าฝ่ายหนึ่งประกาศด้วยความรัก โดยรู้ว่าข้าพเจ้าได้รับการแต่งตั้งไว้ให้กล่าวปกป้องข่าวประเสริฐนั้นแต่อีกฝ่ายหนึ่งประกาศพระคริสต์ด้วยการชิงดีกันไม่ใช่ด้วยความบริสุทธิ์ใจจงใจจะเพิ่มความยากลำบากแก่ข้าพเจ้าในระหว่างถูกคุมขัง วันนี้เราพักเรื่องความคิดของเปาโลไว้แป๊บนึงก่อนแล้วถามตัวเราเองว่า เราทำดีทำไมครับ เราทำดีทำไม เราทำดีเพราะเรารักคนที่เราอยากจะให้ได้รับสิ่งดีจากสิ่งที่เราทำ หรือว่าเราทำดี เพราะเราต้องการจะแข่งขันกับใครบางคน เราต้องการจะทำให้ใครบางคนดูแย่ไหมเราจึงทำดีให้มากกว่าเขา เพื่อให้หลายๆคนดูหมิ่นเขาว่าทำดีได้ไม่เท่าเรา เราต้องการทำดีเพื่อที่จะให้คนชื่นชมเราเท่านั้นไหม โดยไม่ได้คิดว่าคนเหล่านั้นที่กำลังชื่นชมเราจะได้รับประโยชน์ที่แท้จริงหรือเปล่าแต่เราคาดหวังเพียงแค่ว่าชื่นชมฉันสิชื่นชมฉันสิทุกครั้งที่เราทำดีเราจะมองไปรอบๆว่ามีใครปรบมือให้หรือยังมีใคร ชมเชยฉันหรือยัง และถ้าเราทำดีด้วยแรงจูงใจแบบนี้เนี่ย มันจะไม่ถาวรและมันจะมันจะไม่ยั่งยืนเนื่องจากมันจะไม่มีคนชมคุณตลอดไป ต่อให้ในตอนแรกอาจจะมีคนชมคุณแต่เมื่อเขาคุ้นเคยกับความดีที่คุณทำเขาก็จะหยุดชมคุณมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ครับ แต่ถ้าคุณทำดีโดยไม่ได้คาดหวังคำชื่นชม ดังนั้นคุณก็จะทำดีต่อไปไม่ว่าจะมีคนชมคุณหรือไม่ก็ตามคุณจะทำดีอย่างเสมอต้นเสมอปลายเพราะคุณไม่ได้ทำเพื่อคาดหวังคำชมต่อให้คำชมไม่มีอีกต่อไปแล้วคุณก็ยังทำเท่าเดิม หรือดีไม่ดีจะมากกว่าเดิมด้วยนะครับเพราะว่าคุณไม่ได้แสวงหาสิ่งนั้นแต่ถ้าวันนี้คุณทำน้อยลง เพราะไม่มีใครชมคุณแล้วก็ให้แน่ใจไว้เลยว่าแสดงว่าตอนเริ่มต้นนั้นคุณทำเพื่อจะแลกกับคำชื่นชมให้เรากลับใจใหม่ครับแล้วก็เปลี่ยน แรงจูงใจในการทำความดี และถ้ายิ่งไปกว่านั้นถ้าเราทำความดีเพราะว่าต้องการจะแข่งกับใครบางคนนี่ยิ่งต้องเลิกเข้าไปใหญ่เลย เราไม่ควรจะทำความดีเพียงเพื่อให้ใครบางคนรู้สึกแย่ลง เราไม่ควรจะทำความดีเพื่อจะแข่งกับใครบางคนเราไม่ควรจะทำความดีเพื่อจะแข่งกับคนอื่นในโบสถ์เพื่อให้คนอื่นในโบสถ์ดูแย่ลงเพราะเราทำความดีมากกว่าเขาแย่งเขาแย่งงานเขาทำเพื่อจะให้เขาดูแย่เหมือนตอนนี้นะมีคนแข่งกับเปาโลทำงานเพื่อให้เปาโลเนี่ยดูแย่ แต่ สมมุติว่าพี่น้องเป็นคนคนนั้นที่มีคนมาแข่งทำงานด้วยแล้วทำให้เราดูแย่ นะครับ ก็ให้เรามีหัวใจของเปาโล ข้อสิบแปดบอกว่าแต่จะเป็นอะไรไปล่ะ ไม่ว่าจะประกาศด้วยการเสแสร้งหรือทำดีด้วยความเสแสร้งหรือด้วยความจริงใจพระคริสต์ก็ถูกประกาศไปในทุกที่หมายความว่าก็มีคนได้ประโยชน์อย่างอยู่ดี เรื่องเรื่องนี้แหละทำให้ข้าพเจ้ายินดีและข้าพเจ้าก็ยังจะมีความยินดีต่อไปด้วย เปาโลบอกว่าต่อให้เขาทำเพื่อจะแข่งกับข้าพเจ้าแต่สิ่งที่เขาทำมันดีต่อคนอื่นไหมล่ะ เอาเถอะถ้ามันดีต่อคนอื่นข้าพเจ้าก็จะไม่เดือดเนื้อร้อนใจอะไรข้าพเจ้าก็จะปล่อยเขาทำไปอธิษฐานเผื่อเขาด้วยซ้ำไปแล้วก็ไม่ต้องมา แคร์ต่อภาพลักษณ์ของตัวเองว่าตัวเองจะดูแย่ก็ส่งเสริมเขาไปเลย ช่วย สนับสนุนงานที่เขาทำอยู่ไปเลยถึงแม้ตัวเองจะดูแย่ก็ตามจะเป็นไรไปเพราะฉันไม่ได้แสวงหา การดูดีจากการทำงานนี้อยู่แล้วไงนะครับ พี่น้องครับวันนี้พี่น้องทำดีด้วยแรงจูงใจอะไรเราทำดีทำไม ถามตัวเองเสมอ เราทำดีทำไม ขอให้แรงจูงใจในการทำดีของเราถูกต้องเพราะว่าถ้าแรงจูงใจในการทำดีของเราไม่ถูกต้องนั้นแล้วเนี่ย การดีของเรานั้นจะไม่มีความหมายอะไรเลยในสายพระเนตรพระเจ้าพระเจ้าไม่ได้ดูที่ผลงานเพียงอย่างเดียวแต่พระเจ้าทรงดูที่แรงจูงใจในการที่เราจะทำผลงานนั้น ถ้าแรงจูงใจผิด พระเจ้าจะไม่ถือ พระเจ้าจะไม่นับผลงานอะไรนั้นเลย ในวันสุดท้ายจะมีคนจำนวนมากมาแล้วก็ต่างร้องว่าพระองค์เจ้าข้าพระองค์เจ้าข้าข้าพระองค์รับใช้พระองค์มากมาย และพระเยซูคริสต์บอกผลงานนั้นมันไม่นับเพราะแรงจูงใจเจ้านั้นไม่ถูกต้อง เรา นับสิ่งที่มาจากแรงจูงใจที่ถูกต้องต่อให้เป็นสิ่งเล็กน้อยก็ตามเมื่อทำด้วยเต็ม ทำด้วย เต็มกำลังและทำด้วยความเต็มใจทำด้วยแรงจูงใจที่ถูกต้องพระเจ้าจะถือว่ามีคุณค่าเทียบเท่ากับงานใหญ่ๆครับพี่น้อง